สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามช่องสูตรคำนวณหวยรัฐบาลทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็นำสูตรจับคู่สองตัวบนตรงนะครับ มาฝากให้กับ สมาชิกทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสูตร หลักละ หกตัวนะครับ หลักสิบบนหกตัว แล้วก็หลักหน่วยบนหกตัวนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับ สูตรที่เดินมาก็หกสิบงวดนะครับ หกสิบงวดทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ จะผิดอยู่ อ่าสามงวดนะครับ ในแต่ละหลักนะครับ ก็ในสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขสามตัวบน ออกสามเจ็ดสองนะครับสองตัวออกเจ็ดสองนะครับ ก็สูตรหลักสิบนะครับ ที่คำนวณได้ก็คือเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ แล้วก็หลักหน่วยคำนวณได้แปดหนึ่งสองสามสี่หกนะครับ ก็จะไปผิดอยู่ ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ในงวดล่าสุดก็คือผิด งวดที่ออกสี่เจ็ดห้านะครับ ก็คือเจ็ดห้า ผิดทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ แล้วก็กลับมาเดินใหม่แล้วสามงวดนะครับ ก็ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับ หลักสิบบนคำนวณได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แล้วก็หลักหน่วยได้หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะครับ ก็เดินหกสิบงวดนะครับ ผิดอยู่สามงวดนะครับ จากเลขปักหลักจับคู่สามอ่า สองตัวบนนะครับ ได้ จะมีสอง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่นะครับ สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สี่ หก สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ หก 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 เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่นะครับ ก็รวมทั้งหมดสามสิบหกชุดตรงนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะตัดน้อยชุดนะครับ ก็ลองไปเอาสูตรสิบหน่วยบนนะครับ ที่ ผมเคยลงไปแล้วในงวดที่ผ่านอ่าในคลิปที่ผ่านมานะครับ เป็น อ่าสูตรสิบหน่วยบนสี่ตัวนะครับ ลองมาตัดได้นะครับ ก็จะทำให้เราตัดตัดเลขได้อยู่พอสมควรนะครับ ก็ผมไม่ได้ทำวิธีการคิดสูตรให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือทำภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็ ให้ดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการคิดสูตรในงวดหน้าก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ก็ให้สมาชิกดูตามนี้นะครับ สำหรับเลขจับคู่สองตัวบนตรงนะครับ ตามสูตรที่ปักหลักมานะครับ หกสิบ งวดผิดอยู่สามงวดนะครับ เราต้องมาลุ้นกันว่าสูตรจะมาหรือเปล่านะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ หรือว่าใครอยากจะยังไม่เล่นนะครับ ยังอยากจะไม่เล่น แล้วก็ คอยดูก่อนนะครับว่าสูตรจะเดินหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ งวดนี้ก็ เว้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูงวดหน้านะครับ ถ้า สูตรเข้านะครับ งวดหน้าผมก็จะนำมาลงให้อีกนะครับ ไม่ว่ามีเลข ไปตรงกับของสมาชิกท่านไหนนะครับ ใน สามสิบหก ชุดนี้ก็ ลองดูนะครับ ลองจับคู่ชุดดูนะครับ ลองไปตัดเล่นดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หกสิบ งวดผิดสามงวดนะครับ จับคู่สองตัวบนตรงนะครับ ที่ผมนำมาฝากให้กับสมาชิกทุกท่านในคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ